สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ การเสี่ยงโชคก็คือว่านอกจากลอตเตอรี่แล้ว หรือว่าโลโต้ในภาษาฝรั่งเศสนั้น ก็จะมีแผ่นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเป็นแผ่นที่สำหรับขูด คำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ก็คือว่า เริ่มต้นก่อนคำนี้นะครับ gratter ก็คือแปลว่าขูด การขูดก็คือใช้แผ่นลักษณะแบบนี้ แล้วก็อย่าใช้อะไรที่เป็นหัวแหลมๆมาขูดนะครับ ก็คือจะใช้ลักษณะเหรียญต่างๆแบบนี้มาขูดได้ เรามาดูกัน อันนี้เป็นแผ่นคล้ายๆกับลอตเตอรี่หรือว่าสำหรับการเสี่ยงโชค ก็คือว่าอันนี้ซื้อมาราคาที่แปดฟรังสวิสนะครับ แล้วก็เราจะไปดูคำแรกกัน Gagnant à vie ผมจดไว้ในคำศัพท์อันนี้แล้วนะครับ Gagnant à vie แปลว่าสามารถได้รางวัลได้ตลอดชีวิต อะไรคือการขูดและได้รางวัลตลอดชีวิต เรามาดูตรงนี้ Gagner jusqu'à cinq mille francs อันนี้นะครับ cinq mille francs ก็คือว่า cinq mille francs ก็คือประมาณ เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ห้ามิล ห้าพันฟรัง par mois à vie แล้วก็มาดูคำศัพท์คำต่อไปนะครับ par mois แปลว่าต่อเดือนนะครับ ซึ่งการที่เราจะได้ชนะรางวัลของการขูดรางวัลนี้ก็คือว่าเราสามารถจะได้รางวัล ห้าพันฟรังต่อเดือนทุกเดือนตลอดชีวิต รางวัลตลอดชีวิตที่เราจะเลือกตรงนี้นะครับ Rente à vie ผมจดมาแล้วตรงนี้ก็คือว่า Rente à vie ก็คือได้รางวัลไปตลอดชีวิต หรือว่าเราจะสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับ กะปิ มาชัดๆหน่อย Capital ก็คือว่าผมจดไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ le capital เป็นเงินก้อน คือเราสามารถที่จะเลือกได้ระหว่างเป็นได้รางวัลตลอดชีวิต ห้าพัน ฟรัง หรือว่าจะเป็น capital ตรงนี้นะครับ คือเป็นเงินก้อนรับเงินก้อนเงินสดไปทันที เงินสดก็คือว่า แปดแสนฟรังนะครับ แปดแสนฟรังภาษาฝรั่งเศสคือ huit cent mille francs หรือว่าจะตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเล่นยังไงบ้าง พลิกมาด้านหลังจะเป็นรายละเอียด เกี่ยวกับคำอธิบายว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราได้รับรางวัลจะทำยังไง คำศัพท์ที่เราจะมาดูกัน ก็คือจะเป็นคำนี้นะครับ Comment jouer ผมจุดไปแล้วตรงนี้ก็คือว่า Comment jouer เล่นอย่างไร เขาก็จะอธิบายว่าเราต้องมาขูดแว็บคำศัพท์เหมือนเดิมก็คือ gratter แปลว่าขูด แล้วก็มีตรงนี้คือมีรางวัล ห้าพัน ฟรังตลอดชีวิต หรือ แปดแสน ฟรังเงินสด หรือว่ารางวัลที่สองจะเป็น สองพัน ฟรังตลอดชีวิต หรือว่าจะเป็นเงินเงินสดครั้งเดียว อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ฟรัง ก็หรือไม่ก็เราอาจจะขูดจะไปรางวัลอื่นก็จะมีเลตรงนี้นะครับ billet gratuit ก็คือเราจะขูดไปแล้วอาจจะได้ไม่ได้รางวัลอะไรเลย แต่เราจะได้ใบนี้ฟรีหนึ่งใบนะครับ ก็เป็นศัพท์ง่ายๆ น่าสนใจในชีวิตประจำวันสำหรับบุคคลที่ต้องการจะเสี่ยงโชคนะครับ กับลอตเตอรี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับ มีตาเครื่องหมายอันนี้อยู่ เครื่องหมายสีส้มอย่างนี้ ก็คือเป็น Loterie Romande นะครับ จะเป็นสำหรับเอ่อองค์กรเสี่ยงโชคลอตเตอรี่สำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็ขอบคุณกันนะครับที่ติดตาม แล้วก็ ถ้าอยากจะจำคำศัพท์ให้ได้ก็อย่าลืมดู แล้วก็ดูซ้ำได้นะครับว่าออกเสียงยังไง เป็นยังไงบ้างผมเขียนแปลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ